เออเอ้ย ที่นี่มันที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ฉันฉันอยู่ที่ไหน น้องน้องอยู่ไหน เออเออไม่มีใครอยู่เลย ฉันถูกลักพาตัวมาอย่างนั้นเหรอโอ้สวัสดีครับพวกเราคือมนุษย์ดาวเชอโป ที่พวกคุณชอบล้อเลียนว่า มนุษย์ดาวชั้นสิบสี่นั่นเองเลยครับพวกเราเนี่ยต้องการอะไร บี หนึ่ง บี สอง พูดหน่อยสิอยากให้พวกแกมีบทบ้าง
สิ่งเดียวที่พวกเราต้องการก็คือเอ่อกล้วยสืบพันธุ์ของคุณนั่นเองนะครับ คุณเอ่อกาย G สามหกเก้าส่งกล้วยสืบพันธุ์ของคุณมาซะ <laughs> กล้วยสืบพันธุ์
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกแกจับฉันมาไว้บนเตียงทำไมวะเนี่ยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะปล่อยกูเดี๋ยวนี้ กูยังไม่อยากเป็นหมาน
ร้องไปก็ไม่มีใครช่วยหรอกนะครับคุณกายที่สามหกเก้าคุณอย่ามาขี้งกไปหน่อยเลย ไอ้ทีพวกที่ก๊อปคลิปคุณทัชชาโดภาคอีสาน ไอเซนภาคอีสาน หรือเคียวละคุภาคอีสาน คุณไม่เห็นว่าอะไรเลย ไอ้ทีพวกเราขอแค่กล้วยสืบพันธุ์ทำไมคุณขี้งกอย่างนี้เนี่ย คุณออกจะใจดีไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ว่ากูใจดี แต่กูทำอะไรไม่ได้ ตั้งแต่ขอโทษเดอามาในแล้ว <laughs> ทีนี้มาถึง